ข้างหน้าชะลอความเร็วนะออด
มันติดผมขึ้นไม่ได้แล้วนะดิ ผมถอยลงได้ไหม
ได้ครับไปได้ลองเช็คไปอีกทีสิ
เดินหน้า พี่โอเดินหน้า
เกินครึ่งมันโหด โครงการบอกอยู่แล้วว่าโหด ไม่มีที่ง่ายอ่ะ
เมื่อพื้นที่ห่างไกลและความทุรกันดาร กลายเป็นเส้นแบ่งสุขภาพของคนไทย นำมาซึ่งความไม่เท่าเทียม ประชาชนส่วนใหญ่ยังขาดโอกาสทางการศึกษาและการเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคของรัฐ
ตราบใดที่ยังมีประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารอยู่ตราบใดที่เรายังมีกำลังอยู่เราจะทำต่อไปครับ
อะไรคือต้นตอของปัญหาและทางออกจะเป็นอย่างไร ไปติดตามภารกิจของอาสาสมัครผู้อุทิศตนทำงานเพื่อประชาชนผู้ด้อยโอกาส ในรายการรักโลก อาทิตย์นี้ทางเนชั่นทีวี